วันนี้มีปัญหาคือคนไข้เขาตกเตียง ที่บ้านมาค่ะ เดือนกว่าแล้วค่ะ กว่าจะพามารักษาเพราะคิดว่าเขาคงเดี๋ยวก็คงหาย คงว่าตกไม่แรงแต่ไม่หายคือ หลายๆวันเข้าก็คือเดินไม่ได้เขาปวดด้านหลังค่ะ คือจับนั่งไม่ได้เลย คือปวดก็ให้กินยา ที่แรกมาที่แรกเขาก็อยากจะให้ผ่า แต่คือว่าตอนนั้นยังไม่ได้ปรึกษากันอยู่กันมีพี่น้องกัน5คนค่ะก็คือต้องขอกลับไปปรึกษากันก่อน เพราะเขาอายุมากแล้วตั้ง80ก็เลยไม่กล้าให้เขาผ่า คือเขาไม่หายยังไงก็เลยตัดสินใจย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่ง ก็เลยตัดสินใจให้ผ่า คืออยากให้เขาหายปวดถึงจะเดินไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็คือดูแลได้แต่ไม่อยากให้เขาปวด เพราะมันทรมาน
อาจารย์ครับคุณยายเป็นอะไรฮะ
คุณยายก็มีประวัติ ตกเตียง
อ๋อเลย
เมื่อเดือนที่แล้วครับ
ครับตกเตียงไหนเตียงอันนี้
ตกเตียง เตียงนอนธรรมดาเนี่ยครับไม่ได้เตียงสูงแบบนี้เตียงที่บ้านไม่ใช่เตียงที่โรงพยาบาล
เตียงที่บ้านใช่ไหมฮะ อ๋อ ครับตรงไหนฮะเจ็บตรงไหนครับตอนนั้น
ข้างหลังค่ะ
ข้างหลังด้านหลัง
ข้างหลัง ค่ะ
เจ็บตรงไหนนะครับ
อืม
เนี่ยข้างหลังเนี่ย
ครับ อ๋อด้านหลัง
ตรงนี้นะ
ค่ะคงชนขอบเตียงหน่อยนึง
ตรงนี้ อื มครับพอตกตรงนั้นนี่เป็นไงบ้างฮะ กระดูกหรือว่าเป็นตรงกล้ามเนื้อเป็นตรงไหน
ตอนนั้นยังไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
เหรอฮะ
ก็คือยังไม่ได้พามาหาหมอ เขายังไม่ปวดเขายังไม่ได้บ่นว่าเป็นอะไรค่ะ
อ๋อ ครับ
ก็ยังปกติอยู่ พอตอนหลังนี้เดินไม่ได้ค่ะ
ตอนหลังนี่เดินไม่ได้เลย
ค่ะ
นานแค่ไหนถึงบ่นว่าเดินไม่ได้ฮะ
เดือน เกือบเดือนน่ะ
เกือบเดือน งั้นตอนที่มาหาอาจารย์แล้วนี่คือผ่านไปเกือบเดือน
ยังพอเดินได้ตอน
ครับ
ฮะ
นั้นน่ะ
ตอนยังพอเดินได้อาการเป็นไงฮะตอนนั้นที่
ตอนนั้นมาก็บอกเดินไม่ค่อยไหว
ครับ
นั่งได้ไม่นาน แล้วก็ยืนไม่ไหวไม่มีแรงยืนละ
อืม อ๋อเหรอฮะ
ครับมาบนเตียงละตอนที่มา
ครับ
ค่ะ
บอกให้ลุกนั่งลุกไม่ขึ้นมีอาการยอกๆที่หลังแล้วก็ไม่สามารถที่จะนั่งได้นานๆไม่สามารถที่จะยืนได้
อืม อืม ครับ อืม
ตอนมาก็นอนบนเปลนอนมา
อ๋อเหรอฮะ
ไม่ได้เดินมาหาเรา
เหรอฮะไม่ได้นั่งรถเข็นหรือเดินมาอะไรนอนมาเลยนะฮะ
ไม่ได้ ก็ต้องนอนมาครับนั่งไม่ได้
ครับ ครับ
นั่งไม่ไหวครับ
อืม
ตอนนั้นเราก็คิดว่าเอ๊ะ น่าจะมีปัญหาที่กระดูกสันหลังเพราะว่ามีประวัติ
ครับ
ว่าตกเตียงแต่ตอนตกเตียงไม่มีอาการเท่าไหร่เท่าที่ถาม
ครับ อืมผ่านไปเดือนกว่า
ผ่านไปเดือนหนึ่งจะมีอาการปวด
ฮะ
ปวดก็ไม่ได้มากมาย
ครับ
ทานยาแก้ยอกหลังนิดหน่อยยาคลายเส้น
ค่ะ
มีไหมฮะมียา
ค่ะมีค่ะมี
มียาคลายเส้น
มียาฮะ
พอดีลูกเป็นพยาบาลอยู่ที่ศิริราช
อ๋อเหรอครับ
ก็จัดยาไปให้ทาน
ใช่ค่ะ
อืม
ฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้ดีขึ้นอะไรทีนี้พอผ่านไปเดือนหนึ่งเห็นว่าไม่ค่อยดีขึ้นก็
อ๋อฮะ ครับ
ท่าทางไม่ดีละ
อืม
ลุกนั่งไม่ได้จากที่เคยนั่งพอได้
อืม
ลุกเดินเข้าห้องน้ำพอได้ตอนนี้พอ
ฮะ
นั่งก็ไม่ได้ลุกเข้าห้องน้ำก็ไม่ไหวอันนี้คือเดือดร้อนแล้ว
ครับ อืม ฮะ
ญาติไม่สามารถดูแลได้ก็พามาตรวจ
ครับ ครับ
ครับ
ครับทีนี้การตรวจวินิจฉัยเนี่ยต้องตรวจไงบ้างครับอาจารย์ตรวจยังไงบ้างฮะ
ก็ต้องถามว่าปวดหลังเนี่ยมีอาการปวดขาหรือเปล่า
อ๋อมัน
มีปวดร้าวลงขาหรือเปล่า
ร้าวลงไปไหมใช่ไหมฮะ
ใช่คือจะถามว่ามีอาการเกี่ยวกับมีการทับเส้นประสาท
ครับ
หรือกระดูกสันหลังเนี่ยทับไขสันหลังหรือเปล่า
แล้วผลปรากฏ
ทำให้ขามีอาการอ่อนแรง
ครับปรากฏว่ามีไหมฮะ
เขาไม่มีอาการปวดขาแต่ว่ามีแค่อาการรู้สึกอ่อนแรงยืนไม่ไหว
มี อ๋อ เหรอฮะ ร้าวลงไปไหมฮะ
เขาจะบอกว่า ไม่มีแรงยืนไม่มีแรงยืนแต่ไม่ได้บอกว่าปวดขาครับ
อืม ซึ่ง ครับคือการบอกว่าไม่มีแรงยืนหรือปวดร้าวลงไปไหมเนี่ยมันสำคัญยังไงอาจารย์
ก็น่าจะมีการกด เส้นประสาทหรือกดทับไขสันหลัง
อ๋อ
ที่บริเวณกลางหลังนะครับ
ครับผม
ครับ
สำหรับกรณีของคุณยายมีไหมฮะ
มีครับมีครับ
มี ฮะ
จากการที่เราตรวจโดยการเอ็กซเรย์แล้วก็ทำตรวจพิเศษด้วยคลื่นแม่เหล็กหรือที่เราเรียกว่า MRI นะครับ
ครับ อืม อ๋อฮะ
ก็พบว่ามีการถูกสันหลังทรุด
ครับผม
แต่ก็ไม่ได้ทับไขสันหลังหรือไม่ได้ทับเส้นประสาท
อืม
ในกรณีนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเขามีอาการปวดหลังเป็นหลัก หลังไม่สามารถจะตั้งตรงในลักษณะการนั่งยืนหรือเดินได้ก็เลยทำให้
ครับ อืม
ขาไม่สามารถที่จะ ยืนได้
ครับ
คือถ้าเราคิดแบบทั่วๆไปแบบหมอเราก็คิดว่า
ฮะ
อันเนี้ยถ้ายืนไม่ไหวนี่อาจจะเป็นอ่อนแรง
ครับอืม
อะไรเงี้ยนะครับ ก็จริงๆแล้วขายังกำลังยังใช้ได้อยู่แต่ไม่สามารถจะ
อ๋อ
ตั้งเอาหลังเนี่ยตั้งตรงได้เพราะว่าการที่กระดูกหลังมันทรุดเนี่ยจะทำให้
อืม
กระดูกสันหลังไม่สามารถรับน้ำหนักช่วงบนได้
ครับ อืม
คนไข้ก็ไม่สามารถจะพยุงตัวเองในลักษณะที่หลัง
ครับ
ตั้งตรงได้
งั้นจะเป็นคนละกรณีกัน
ครับ
ยังตรวจว่าขาสามารถจะขยับได้ไหมเนี่ยตรวจยังไงฮะ
ก็ไม่ยากครับนี่ก็ตรวจโดยการให้คนไข้งอลองงอสะโพกงอเข่าดูนะครับ
ครับ ครับผม
คุณแม่ลองงอสะโพกดูอีกทีนะครับ ลองงอขึ้นไปดิครับงอขึ้นไปครับ
งอ ขาขึ้น
งอทีละข้างนะครับงอข้างซ้ายก่อนนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวข้างอย่าให้ดึง
อันนี้เหยียดงอไว้งอไว้
งอไว้งอไว้
งอเต็มที่เลย
งอไว้ข้างเดียวนะ
เต็มที่ครับอย่าให้ดึงออก
งอข้างเดียว
นะครับ อันนี้ก็
อันนี้คือ
ทดสอบกำลังกล้ามเนื้อนี่ก็พอใช้ได้แต่ก็ไม่แข็งแรงมากอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้เดินมานาน
ฮะ ฮะ อืม อ๋อ
เป็นเดือนอยู่บนเตียงอย่างเดียวครับ
เพราะนอนตลอด คุณยายอายุเท่าไหร่นะครับ
80ค่ะ
80
ครับ
ครับเมื่อกี้พยายามที่จะเหมือนกับฝืนกำลัง
ครับลองดูข้างนี้ครับใช่งอดิครับ
มือคุณหมอใช่ไหมฮะ
งอขึ้นงอขึ้น
งอดิครับงององอ
งอตั้งไว้ตั้งไว้
เตะออกสิครับเตะออกเตะออกเตะเต็มที่
เตะออกเตะออก เตะขาออก
นี่
อืม
เตะขาออก
เตะนี่ยังแรงพอใช้ได้เลยนะครับ
อาเหมือนมีแรงอยู่นะฮะฝืนอยู่
น่าจะมีแรงยืนได้นะ
ครับผม
เตะดิครับเนี่ย
เตะขาออกไป
อืม
ใช้ได้เตะ
ฮะ
เตะไว้เตะไว้
ชนะแรงผมได้เนี่ยแสดงว่าดีนะ
อา เพราะฉะนั้นแรงตรงเข่าสามารถที่จะ
เตะไว้เตะไว้
เหยียดตรงได้เหยียดตรงได้
เหยียด เหยียดตรงได้งอได้ใช่ไหมครับ
แต่กรณีอย่างเงี้ยเนื่องจากว่าเท่าที่ดูเนี่ยเข่าไม่สามารถเหยียดตรงราบไปกับพื้นได้แสดงว่าข้อเข่าเสื่อมด้วย
อ๋อ ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี2ประเด็นคือการที่ยืนไม่ไหวเนี่ยอาจจะเป็น เข่าไม่ค่อยดีอยู่แล้ว คุณแม่ปวดเข่าอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับเข่าไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะใช่ไหม
อืม ปวดด้วย
ใช่ไหมพี่
ฮะ
ใช่ค่ะ
เข่าเนี่ยเดินแล้วก็จะเดินแล้วก็บ่นปวดเข่าอยู่แล้วใช่
เขาไม่ค่อยดี ค่ะค่ะ
ครับ
ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พอหลังทรุดก็เลย มันมีสองโรคอยู่ใน
อืม บวกเข้าไปอีกนะ
ครับทำให้ ตรงนี้ไม่ค่อยมีแรงอยู่แล้วแล้วก็หลังตั้งตรงไม่ได้ก็เลยไม่มีแรงที่จะยืนเดิน
ครับ อืม ครับผมข้อเท้ากับปลายนิ้วนี่เป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็ลองดูดิฮะก็ลองถีบเนี่ยถีบ
ถีบ
ข้อเท้าครับ
แรงๆถีบแรงๆนี่ฮะ
ถีบแรงๆ
ตรงเท้าฮะ
ถีบลงอันนี้ถีบลงได้ใช่ไหมฮะเนี่ย
เขาแบบ บางครั้งเขา
ถีบลง
อันนี้ถีบลงได้
ไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ
นี่ฝืนอยู่ใช่ไหมฮะสู้มืออยู่
นี่ฟื้นอยู่ครับเนี่ยเริ่มที่สู้กัน
โอ้
ถีบดิครับถีบดิอันเนี้ยเห็นไหมฮะเนี่ย
ถีบถีบอ่ะถีบ
ได้นะฮะ
สามารถสู้แรงได้ครับ
นี่พอดูโดยรวม
ครับ
สำหรับกล้ามเนื้อหรือว่าการใช้งานของขาเนี่ย
แล้ว ครับ
ยังน่าจะยังใช้ได้นะฮะ
เรา ได้ทีนี้เราจะตรวจเพิ่มโดยการใช้เข็มดูว่ามีอาการชาหรือเปล่านะ
ครับ
อาจจะใช้ทดสอบว่ามีการกดทับเส้นประสาทหรือเปล่า
ฮะ ครับ
นะครับก็ใช้ เข็มเนี่ยที่ไม่คมนักนะครับปลายมนๆหน่อยอันนี้เราลบคมมาแล้วนะครับ
ฮะ ครับผม
เราจะถามดูว่ามีอาการชาไหมก็เราลองทดสอบคุณแม่เจ็บไหมครับเจ็บที่หน้าแข้งไหม เจ็บนะครับเจ็บได้เจ็บได้นะใช่ไหมครับ เจ็บรู้สึกนะ ตรงนี้เจ็บไหมแม่หลังเท้าเนี่ยเจ็บไหม
ไม่ค่อยเจ็บ
ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
อืม
ตรงนี้เจ็บไหมครับแม่
ไม่ค่อยเจ็บ
ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ อันนี้เจ็บไหมครับ
เจ็บ
เจ็บเจ็บไหมครับ จะเห็นว่ามีอาการชาตรงนี้นิดนึง
อืม อืม
ก็อาจจะเป็น
ปลายประสาทนะฮะ
ปลายประสาทมีปัญหานะครับ
อืม
โอเคอันนี้ก็เป็นการทดสอบง่ายๆว่า
ครับผม
นอกจากกำลังกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยทดสอบดูว่าความรู้สึกของคนไข้ยังดีอยู่หรือเปล่า
ครับ
ครับ
อันนี้ถ้าโดยสรุป จะเป็นยังไงฮะสำหรับกรณีของคุณยาย
ก็ หนึ่งคือมีกระดูกสันหลังทรุด
ครับ
นะครับจากกระดูกพรุน
อันนี้คือที่จากผลเอ็กซเรย์ต่างๆด้วย
ใช่ครับ
MRI ด้วยนะ
ใช่ครับอันนี้ก็ผลออกมาแล้ว
ครับ ฮะ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อม
อืม
ทีนี้ส่วนเรื่องอาการอ่อนแรงตรงข้อเท้าเนี่ยอาจจะต้องดูหลังจากที่เรารักษาตรงกระดูกทรุดไปแล้ว
ครับ
นะครับเนื่องจากว่าจาก MRI เนี่ยเราไม่พบว่ามีการกดทับไขสันหลังหรือไม่มีการกดทับเส้นประสาท
อืม ไม่มีกดทับนะฮะ
เราแก้ตรงจุดตรงนั้นก่อน
ครับ
นะครับส่วนเข่าเนี่ยเขาคงเก็บไว้ก่อน
ฮะ
ยังไม่ทำผ่าตัดรักษาเพราะว่านี่เป็น
ครับผม
เขาเป็นมานานแล้วนะเป็น10 ปีแล้วเดาว่าน่าจะเป็น10เพราะว่าเราอยู่ในลักษณะเหยียดไม่ออกเนี่ยน่าจะเป็นมานานเป็น10
ครับ ฮะ ครับ
ปี
พอไม่มีกดทับเส้นประสาทก็น่าจะเป็นเรื่องดี
ครับ
ข่าวดีอันหนึ่งใช่ไหมฮะทีนี้พอกระดูกทรุดเนี่ยพอทรุดเนี่ยเอ๊ะถ้าเป็นตึกทรุดเราพอจะนึกภาพการไปยกขึ้นหรือจัดการยังไงแต่ว่าสำหรับคนไข้นี่กระดูกทรุดทำไงฮะรักษาไงฮะ
ใช่ครับ ครับ ครับ เดี๋ยวเราก็อาจจะใช้วิธีการ ฉีดซีเมนต์กระดูกเข้าไปที่โพรงกระดูกที่มันทรุดอยู่
อ๋อ
นะครับ
เหมือนเสริมความแข็งแรงไปเหรอฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซีเมนต์กระดูกเหรอฮะ
ซีเมนต์กระดูกครับ
อืม
ฉีดใช้เข็มเบอร์ใหญ่ๆหน่อย
ครับ
มันจะมีซีเมนต์กระดูกก็คือมีทั้งของที่เป็นผงกับเป็นน้ำเอาผงกับน้ำนี่ผสมกัน
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ฉีดเข้าไป เหมือนซีเมนต์ทั่วๆไปอ่ะคือเราเห็นใช่ไหม
เออเหมือนทำตึกเลยนะครับ
ปูนทรายอิฐแล้วใส่น้ำลงไปมันก็
เออ ครับส่วนผสมให้แข็งแรง
จะแข็ง มันจะแข็งในที่สุดแต่ตอนเราที่เราฉีดเข้าไปในโพรงกระดูกเนี่ยยังเป็นของเหลวอยู่
ครับ ยังเป็นน้ำอยู่
ฮะยังเป็นของเหลวอยู่พอเราฉีดเข้าไปสักพักหนึ่งนะครับ
ครับ อืม
ประมาณสัก10 กว่านาที
ครับ
ก็จะแข็ง คนไข้ก็สามารถจะขยับได้
อ๋อ เหรอครับใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะแข็งแล้วขยับได้เงี้ยครับ
ผมว่าก็เกิน15 นาทีก็แข็งแล้วครับ
อ๋อเท่านั้นเองนะครับแล้วผ่าตัดนี่ทั้งหมดใช้เวลานาน
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
โอ้เร็วมาก
เร็วมากครับ
อืมงั้น
แล้วคนไข้ก็สามารถที่จะลุกนั่งได้หรือถ้าแข็งแรงมากๆนะครับถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเข่าเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ผมคิดว่าสามารถจะกลับบ้านได้ภายในวันสองวัน
ยืนเดินได้เลยด้วยซ้ำไปอืมนี่ถามอาจารย์ถึงผู้สูงอายุท่านอื่นๆหรือว่าลูกที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่
ครับ ครับ
ผู้สูงอายุในบ้านเนี่ยครับ
ครับ
คือควรจะดูแลยังไงหรือถ้ามีอาการเกี่ยวกับกระดูกแบบไหนยังไงที่ควรจะต้องมาพบแพทย์ครับต้องยังไงดีครับ
คือจริงๆเรื่องกระดูกสันหลังทรุดในผู้ป่วยสูงอายุเนี่ยจะต้องดูแลตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็กๆนะครับ
อ๋อเหรอครับ
คือถ้ามาเรามาดูแลตอนสูงวัยมาแล้วมันจะไม่ทันเพราะว่ากระดูกเราเนี่ย
สูงวัยไปแล้วไม่ทันใช่ไหมครับ ครับ
โตตั้งแต่เด็กๆ
ครับผม
จะแข็งแรงไม่แข็งแรงก็ต้องดูแลตั้งแต่เด็กๆ
ต้องทำยังไงครับ
ต้องมีอาหารที่ดีที่เราแนะนำก็คืออาหารประเภทนม
อืม ครับ
นะครับที่มีแคลเซียมสูงนะครับ
อืม
แล้วก็ต้องมีการออกกำลังกายที่ดีให้กล้ามเนื้อแข็งแรงกระดูกแข็งแรง
ครับ ครับ
ทีนี้พอสูงอายุขึ้นมาเนี่ย65ขึ้นมาแล้วเนี่ย
ขึ้นไปครับ
ก็ต้องระวัง
ครับ
นะครับ เช่นว่าอาจจะทานอาหารได้น้อยลงออกกำลังไม่ค่อยไหวแล้วตอนนี้ทำไงนะครับ
อืม ครับ อืม
ก็ต้องไปดูว่าปริมาณแคลเซียมที่ได้รับอยู่เนี่ยพอหรือเปล่า
ครับ
ครับ
งั้นแคลเซียมก็ต้องไม่ขาด
อาหาร ต้องไม่ขาดครับ
ใช่ไหมครับ
อาจจะจากอาหารพวกถั่วพวก
ครับ
โปรตีนพวก อื่นๆเยอะแยะนะครับ
อืม ครับ
หรือว่าจะทานแคลเซียมเสริมนะครับ
ครับ
ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นในคนสูงอายุเนี่ยควรจะ
อืม
วัดมวลกระดูกนะปัจจุบันเราใช้วิธีวัดมวลกระดูกโดยใช้เครื่องเอ็กซเรย์ขนาดเล็ก
อื ม ครับ ครับ
เอ็กซเรย์ดูว่ากระดูกสันหลังเนี่ยมีภาวะกระดูกพรุนอยู่หรือเปล่าถ้าพรุนมากนะครับ
อืม
เราก็อาจจะต้องให้ยาเสริม
อ๋อครับ
เป็นบางตัวแต่อันนี้แล้วแต่ระดับความรุนแรงของโรคนะครับ
ครับ ครับผมอันนี้ดูแลทั่วๆไป
ครับ ครับ
กระดูกของเราก็เป็นแบบนี้สำคัญมากว่าเป็นโครงสร้างของร่างกายเลยใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเกิดการดูแลผู้สูงอายุต้องระมัดระวังอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษไหมที่จะไม่เกิดอาการแบบนี้ครับเพราะเป็นอุบัติเหตุขึ้นมาก็อันตรายมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ นอกจากการดูแลที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วเนี่ยจะต้องระวังในเรื่องของการยกของหนัก
ครับ ครับ
เนื่องจากว่าเรารู้อยู่แล้วคนอายุขนาดนี้เนี่ย
อืม
กระดูกยังมีการบางและการพรุนอยู่บ้างเพราะฉะนั้นการที่ไปยกของหนักเช่นของที่หนักก้มไปยกเนี่ยฮะ
ครับ บางทีก้มๆอะไรเงี้ย
ของเช่นกระถางต้นไม้หนัก5โล10โลหรือ 20โลเนี่ยบางคนนึกว่าตัวเองยังแข็งแรงก็ยกเลย
ครับ อืม <chuckles> ครับ
พอยกปุ๊บกระดูกหลังก็ทรุดเลย
โอ้
ทั้งๆที่ไม่ได้มีอุบัติเหตุอะไรครับ
เหรอทันทีเลยใช่ไหมครับอืม
ทันทีเลยครับ แต่บางคนก็ยกอยู่นานยกเป็นปีก็ไม่รู้ว่ากระดูกหลังทรุด
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าคนสูงอายุเนี่ยบางที
อืม
อยู่ๆไปเนี่ยหลังค่อมเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็ส่วนสูงนี่จะเตี้ยลงเตี้ยลงนะครับอาจจะทรุดไป
อ้อ ครับ
เตี้ยลงไปปีละเซน2เซนอะไรเงี้ย
ครับเพราะว่างอไปเรื่อยๆมันทรุดไป
นะครับเพราะว่าหลังงอครับกระดูกสันหลังทรุดครับ
ครับผม อืม
แล้วก็ต้องระวังถ้ามีเมื่อไหร่มี หกล้มก้นกระแทกแล้วมีอาการปวดหลังเนี่ยให้รู้ว่าเนี่ย
ครับ
กระดูกสันหลังน่าจะทรุดแล้วน่าจะมาตรวจเอ็กซเรย์เพื่อรักษาทัน
อืม ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้นาน
ไม่ควรปวดทิ้งไว้ครับ
เพราะไม่งั้นก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆนะ
ใช่ครับกระดูกที่จะหักบ่อยที่สุดในผู้สูงอายุเวลาล้มถ้าล้มก้นกระแทกโดยมากก็จะเป็นกระดูกสะโพก
ครับ ครับ
หักแล้วคนไข้พอล้มปุ๊บเนี่ยก็จะมีอาการปวดสะโพกลุกเดินไม่ขึ้น
ครับ คือถ้าเป็นหนุ่มๆสาวๆ
ไม่หัก
ก้นกระแทกงั้นก็อาจจะยังไม่หักแต่ผู้สูงอายุลงไปปุ๊บอาจจะหักได้เลยตรงนั้นใช่ไหมครับอ๋อ
ไม่หักไม่หัก ครับใช่ครับ อายุ60ขึ้นมาเนี่ยถ้าล้มก้นกระแทกเมื่อไหร่เนี่ยกระดูกสะโพกอาจจะหักได้ถ้ากระดูกมีภาวะ
อ๋อ ครับผม
กระดูกบางและกระดูกพรุนอยู่
อืม ถ้าเอาก้นลง
ครับ
แล้วตรงสันหลังล่ะครับ
กระดูกสันหลังก็อาจจะมีอาการปวดหลัง
ครับ
ปวดหลังขัดๆเล็กน้อย
อืม
ไปจนถึงกระทั่งปวดจนลุกไม่ขึ้นเลยก็ได้อันนี้แล้วแต่
ครับผม ครับ
ครับ
ส่วนอื่นแขนขานี่มีโอกาสหักง่ายกว่า
แต่ว่าถ้าเวลาล้มเนี่ยคนสูงอายุถ้าล้มแล้วมือยันพื้น
ครับผม
ก็มักจะมีกระดูกข้อมือตรงนี้หัก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็จะมีอยู่3ส่วนในผู้สูงอายุ
ครับผม
คืออันที่1คือถ้าล้มมือยันพื้น
ครับ
ก็จะเป็นกระดูก แขนส่วนปลายหักตรงนี้นะครับ
ครับ ครับตรงข้อมือตรงนี้
ส่วนที่2คือกระดูกสะโพก
ครับ
ถ้าล้มก้นกระแทก
อืม
ตรงนั้นก็จะกระแทกพื้นแล้วก็จะมีการหักคนไข้ไม่สามารถจะลุกขึ้นยืนเดินได้
ครับเพราะฉะนั้น
อันนั้นก็วินิจฉัยง่ายอยู่แล้วแต่ในกรณีซึ่งเป็นกระดูกสันหลังเนี่ย
ครับ อืม
เวลากระดูกเวลาล้มแล้วก้นกระแทกลงไป
ครับ
แล้วคนไข้รู้สึกว่ายอกๆหลังเนี่ย
อืม
โดยมากก็จะมีอาการกระดูกสันหลังทรุด
ครับ
ฟังแบบนี้แล้วใครที่ต้องดูแลผู้สูงอายุก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ